ท่านผู้ที่ทำความดีให้รีบเสีย อย่ามัวไปผัดวันประกันพรุ่ง โกยัญเยมรณังสุเว นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา อันพญามัจจุราชคือความตายนั้นตามติดเราอยู่ทุกวัน และไม่มีกำหนดหมายในเรื่องความตายว่าเราจะตายวันใด พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนั้น พญามัจจุราชคือความตายหรือเสนามัจจุราชคือความตาย ย่อมตามติดเราอยู่ทุกวัน ไม่รู้วันไหนพญามัจจุราชก็จะปิดชีวิตเราไป เพราะฉะนั้นจึงว่าความตายนี่ ไม่เลือกเวลา และไม่เลือกแก่ไม่เลือกหนุ่ม ไม่ว่าสาว ย่อมสามารถจะตายด้วยกันได้ทั้งนั้น เพราะมายามัจจุราชตามติดอยู่ท่านว่าอย่างนั้น เพราะนั้นการสร้างความดีทำความดีเนี่ยให้รีบ พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนั้น